สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ วันที่ 4 ธันวาคม 2564 เวลา 7:27 น.ดาวอังคารหมายเลข 3 จะโคจรยกย้ายจากราศีตุลไปยังราศีพิจิก และจะอยู่ถึงวันที่ 15 มกราคม 2565 ระยะเวลา 43 วันค่ะ ดาวอังคารถือเป็นดาวแรงนะคะ ดังนั้นในช่วง 43 วันนี้ ดาวอังคารจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องของอุปสรรคและโชคลาภอย่างไรบ้าง ขอเชิญกดติดตามและรับฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ความแตกต่างระหว่างราศีกับลัคนาคือ ราศีจะดูจากวันเดือนเท่านั้น แต่ลัคนาจะดูจากวันเดือน ปีพ.ศ.ที่เกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด ดังนั้นลัคนาก็จะมีความแม่นยำมากกว่าค่ะ สำหรับท่านที่เคยผูกดวงมาแล้ว ท่านก็จะทราบลัคนาของท่านนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่เคยผูกดวง ยังไม่ทราบลัคนา ตอนนี้ท่านก็ฟังตามวันเดือนตามราศีของท่านไปก่อน และขอให้ท่านดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ระบุด้านล่างนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดตอนกลางวัน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น ช่วงก่อนหน้านี้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กค่ะ คือใครที่มีลูกก็มีปัญหาเรื่องลูก ส่วนใครที่คบเด็กก็มีปัญหาเช่นกันนะคะ ทีนี้ในช่วงที่ดาวอังคารย้ายราศี คือตั้งแต่ 4 ธันวาคมนี้ไปจนถึง 15 มกราคม 2565 ปัญหาก็ยังจะมีต่อไปค่ะ และในช่วงนี้ไม่ใช่แค่กับเด็กเท่านั้นนะคะ จะมีปัญหา มีอุปสรรค มีศัตรูไปทั่วเลยค่ะ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยมีความสุขค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดตอนกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้านะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ การแต่งงาน การมีคู่ การมีหุ้นส่วน ทำให้ท่านโชคดี มีลาภผล ส่วนในช่วงที่ดาวอังคารย้ายราศีนะคะ คือตั้งแต่ 4 ธันวาคมนี้ไปจนถึง 15 มกราคม 2565 ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อับโชคเอาสักหน่อยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบ ทำอะไรคนอื่นเขาก็เอาความดีความชอบไปหมดค่ะ ทั้งนี้ฉัตรขอฝากชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเกิดกลางวันหรือกลางคืน ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องฟืนไฟเป็นพิเศษนะคะ เปิดแก๊สเปิดไฟแล้วให้เช็คด้วยว่าปิดแล้วนะ สายไฟชำรุดปลั๊กเก่าๆทิ้งไปค่ะ อย่าเสียดาย เกิดอะไรขึ้นไม่คุ้มค่ะ สุดท้ายนี้ ฉัตรขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอพรพระได้โปรดคุ้มครองให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน ดำรงตนอยู่ในสติ มีความสุขกาย มีความสุขใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ